ท่านนายวันนี้มา หลวงพ่อท่านมาทำอะไรเกี่ยวกับ
ท่านก็มาตามหมายเรียก
ครับ
ที่ว่าในเรื่อง กับเรื่องนานมาแล้วซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรนะ แต่ได้ทราบคร่าวๆก็คือว่า มีการเข้าไปมีปัญหาในวัด แล้วหลวงพ่ออาจจะมาแจ้งความ เพื่อ ให้เรื่องในวัดมันได้สงบ แล้วผลสุดท้ายก็อาจจะมีการตกลงกันอะไรกันไกล่เกลี่ยกันก็ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อก็จบกันไป ผ่านไปทั้ง 5-6 ปีก็ตำรวจก็มีหมายเรียกให้หลวงพ่อมาพบแค่นั้นเอง ก็เป็นเรื่อง ในเรื่องอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดนะครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วถามว่าหลวงพ่อเนี่ยเขาเป็นคนดีมากเป็นพระนักพัฒนา นะครับ และเป็นถึงเจ้าคณะตำบล บวชมา40 กว่าพรรษาแล้ว
ครับ
ไม่เคยมีอะไร ที่ทำให้ท่านเสียหายเลย ครับ
คือระหว่างนี้คือมันมีการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่า
ไอ้เรื่องนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าพอท่าน มีหมายแล้วผมก็ในฐานะที่ เป็นที่ปรึกษาของวัดด้วย ก็เลยมาช่วยดู
ตัวหลวงพ่อท่านเองนั้นมีความรู้สึกใช่ไหม
ก็ ผมเชื่อว่าพระที่ มี สติพระที่ดีๆเนี่ยคงไม่ได้เครียดอะไร เพราะถือว่าเรื่องทุกอย่างมันสามารถที่จะลงเอยกันได้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ ผิดวินัยหรือว่าเป็นเรื่องที่อะไรนักหนานะครับ
หรือว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแรง
ไม่มีนะไม่มีเรื่องร้ายแรงไม่มีไม่เคยมีประวัติผมอยู่ตรงนี้มา30 กว่าปีไม่เคย
ก็คือ ผู้กระทำความผิดจริงๆอ่ะก็เป็นพระสงฆ์ ไม่
ไม่ใช่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรื่องมัน5 ปีมาแล้ว
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องแต่ว่าน่าจะ มีการเข้าใจผิดกันยังไงผมก็ไม่ทราบนะ
แต่พระองค์นั้นยังอยู่ที่วัดหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
ไม่ทราบ อืม
แล้วทางหลวงพ่อท่านไม่ได้คุยรายละเอียดให้ทาง
คือหลวงพ่อผมก็ไม่ได้สอบถามท่านเพราะว่า
ทนายทราบ
ก็ให้ทางพนักงานสอบสวนก็ สอบสวน
อืม
ไม่ได้มีความผิดอะไรแล้วก็ไม่ได้กลั่นแกล้งใครก็เลยไม่ได้สอบถามอะไรท่านมาก
เพราะท่านก็ใจดีก็คือให้อภัยเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ใช่ใช่ท่านบอกว่าท่านไม่อยาก อะไรกับใครอยากให้อภัยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ครับ
แล้วตอนนี้คือเขาแจ้งข้อหาอะไรครับ รับทราบข้อกล่าวหา
ก็ อาจจะเป็นข้อหาเก่าหรืออะไรที่เขาไปแจ้งไว้ที่ยังไงผมไม่ทราบครับ